หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยแมนยูสู้ตาย ก่อนจะไปถึงเนื้อหาของเรา โปรโมทกันสักเล็กน้อยครับ วันนี้ใครคิดถึงรายการ Red Cafe กลับมาพบกันอีกครั้งกับอินฟลูเอนเซอร์ เก้า คน ที่ชื่นชอบปีศาจแดงเป็นชีวิตจิตใจ พบกันในวันอังคารที่ สิบ พฤศจิกายนเวลา สามทุ่มตรง พบกับพี่อังฟุตบอลจีเนียส คุณนัทดูบอลกับแนท ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย พี่บีจันบีปีศาจแดง ผู้การกันตัวหน้าล่าข่าวแมนยู น้องแฟร์ดูบอลแบบแฟร์ๆพี่โจยูเต็ดนัมเบอร์ซีโร่คุณปุ๋ยอาหมวยแมนยูและอาเมีย สดทาง YouTube แมนยูสู้ตาย เพจอาจารย์ดีปีศาจแดง และเพจกันตัวหน้าล่าข่าวแมนยูครับ มีหลากหลายประเด็นมาพูดคุยกันอย่าลืมมาเจอกัน ติดตามข่าวสารทัศนะแม่นๆลุ้นเชียร์ทีมโปรด แอดไลน์ที่ใต้วิดีโอได้เลยครับ เริ่มกันที่ประเด็นแรกครับโรบินฟานเพอร์ซี่อดีตกองหน้าของทีมนั้นมองว่าแฟนบอลแมนยูเต็ดควรให้การสนับสนุนโอเลกุน่าโซชาต่อไปในการสร้างทีมโดยอยากให้มองในแง่ดีสำหรับการแก้ไขปัญหาในห้องแต่งตัว รวมพลังนักเตะ แม้โอเล่จะไม่ใช่โค้ชที่เก่งแท็กติกมาก แต่เขาก็พยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ฟานเพอร์ซี่กล่าวว่าผมไม่ชอบการปลดโค้ชออกจากตำแหน่ง ในฐานะที่ผมเคยเป็นผู้เล่นมาก่อน ผมไม่ชอบสถานการณ์แบบนั้นเลย ผมคิดว่านั่นไม่ใช่ทางออกของทีม ทีมทีมนี้สามารถเล่นฟุตบอลได้ดีอีกครั้ง อดีตกองหน้าปีศาจแดงยืนยันว่าสโมสรต้องให้เวลากับผู้จัดการทีมอย่างจริงจังสำหรับแนวคิดที่เขาต้องการนำไปใช้เราต่างหวังให้โอเล่ได้เวลาทุกคนไม่อยากเห็นใครต้องตกงาน ผมเป็นแฟนบอลและอยากเห็นทีมพัฒนาต่อไปนี่คือสิ่งที่ฟานเพอร์ซี่ฝากถึงแฟนบอลแมนยูไนเต็ดบรูโน่ผนึกกำลังเพื่อนๆฟอร์มยอดเยี่ยมช่วยสโมสรเข้าวินบรูโน่ เฟร์นันเดสมีส่วนร่วมกับประตูของปีศาจแดงไปแล้ว แปด ประตูจากการลงเล่น เจ็ด นัดในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ ใช้เวลาในสนามรวม ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นาที แบ่งเป็นยิงเอง ห้า ประตูและแอสซิสต์ให้เพื่อน สาม ครั้งแถมยังติดทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ของ บี บี ซี เคียงข้างกับเฟร็ดและแฮร์รี่แม็กควายอีกด้วย จริงๆแล้วนักเตะแมนยูเต็ดเล่นดีกันหลายคนครับ แต่ก็มีนักเตะทีมอื่นๆที่เล่นดีด้วยเช่นกัน นี่คือตัวตนแห่งความเป็นผีแดงอย่างแท้จริง บรูโน่ทำเพื่อทีมมาก่อนสิ่งอื่นใด มิดฟิลด์ทีมชาติโปรตุเกสเผยความรู้สึกหลังจบเกมชนะเอเวอร์ตัน ช่วงครึ่งหลังผิดพลาดไปบ้าง เป็นเพราะพยายามบุกหนักด้วยความมั่นใจ แต่เราเก็บบอลไม่ค่อยอยู่ ส่วนเรื่องการได้เครดิตทำประตูที่สองจากจังหวะเปิดบอลแล้วมาคาสแรชฟอร์ดขึ้นโหม่งแต่ไม่โดน ก่อนลูกบอลพุ่งเข้าสู่ก้นตาข่ายนั้นบรูโน่เผยว่าตนไม่ได้ซีเรียสอะไรเลย ไม่ว่าตัวเองหรือแรชฟอร์ดจะเป็นคนได้เครดิต เช่นเดียวกับลูกสุดท้ายของทีม แม้ว่าตอนนั้นจะคิดเรื่องแฮตทริกอยู่เหมือนกัน แต่เมื่อเห็นเอดิสันคาวานี่ว่างอยู่ จึงเปิดบอลไปให้ สิ่งสำคัญที่สุดคือการที่ตนได้ทำหน้าที่ผู้เล่นตำแหน่งเบอร์สิบเพื่อสนับสนุนเพื่อนร่วมทีมอย่างเต็มที่มากกว่า ส่วนตัวนั้นผมมองว่าบรูโน่นอกจากจะยอดเยี่ยมในสนามแล้ว ความน่ารักของเขานอกสนาม การให้สัมภาษณ์ต่างๆ บ่งบอกถึงความอ่อนน้อม บ่งบอกถึงตัวตน มันยิ่งทำให้แฟนๆรักเขามากขึ้นไปอีก มาดูจากคุณภาพการเล่นของบรูโน่แล้วก็มีกระแสเรียกร้องจากกูรูฟุตบอลรวมถึงพลพรรคผีแดงที่อยากได้คาแรคเตอร์แบบบรูโน่ เฟร์นันเดสเพิ่มเข้ามาในทีมอีก ซึ่งหลายฝ่ายกำลังรอการเดินดีลสุดคุ้มในตลาดเดือนมกราคม ที่กำลังจะมาถึงในอีก สอง เดือนข้างหน้า ทั้งตำแหน่งปีกขวาเซนเตอร์แบ็กรวมถึงตำแหน่งอื่นๆที่มีข่าวว่าโอเลกุนาโซชาต้องการเสริมทัพกับการทำงานและการวางแผนระยะยาวของเขา โดยหวังว่าบอร์ดบริหารจะให้การสนับสนุนด้วยดี ยูไนเต็ดนั้นลดกระแสความกดดันลงไปบ้างหลังเอาชนะทีมแกร่งอย่างเอเวอร์ตัน สามต่อหนึ่ง เมื่อวันเสาร์ ซึ่งถือเป็นความพ่ายแพ้สามนัดติดของทีมท็อฟฟี่สีน้ำเงิน หลังแพ้เซาท์แฮมป์ตันและนิวคาสเซิลมาก่อนหน้านี้ ลุยส์ ซาฮาอดีตกองหน้าของทีมกล่าวถึงการหานักเตะคุณภาพเข้ามาเติมแกร่งให้กับสโมสรว่าเราต้องติดตามการเสริมทัพให้ดี เราต้องมีนักเตะระดับเดียวกับบรูโน่อีกสัก สามถึงสี่ คน จะสามารถพาทีมสู้ศึกในแบบที่คุณต้องการได้ ตอนนี้โอเล่นั้นจะอ้างไม่ได้แล้วว่าไม่มีนักเตะในแบบที่เขาต้องการ เพราะว่าในทีมนั้นถือว่ามีนักเตะคุณภาพอยู่หลายคน และยิ่งมองไปที่ม้านั่งสำรองแล้ว สามารถเลือกใช้งานได้หลากหลายเลยทีเดียวครับ ต่อกันที่สรุปนักเตะปีศาจแดงติดทีมชาติในช่วง สอง สัปดาห์ข้างหน้านี้ ดอนนี่ ฟานเดอเบกทีมชาติเนเธอร์แลนด์ ดาบิด เดคาทีมชาติสเปน บรูโน่ เฟร์นันเดส ทีมชาติโปรตุเกส ปอล ป็อกบา และอองโตนี่ มักเซล ทีมชาติฝรั่งเศส เอริก บายี่ ทีมชาติไอวอรี่โคสต์ อีธาน เกาแบตทีมชาติไอร์แลนด์ สกอตต์ แมคโทมิเนย์ ทีมชาติสกอตแลนด์ ดานิเอล เจมส์ และดีแลน เลวิส ทีมชาติเวลส์ แฮร์รี่ แม็กควาย ดี เฮนเดอร์สัน และมาคัส แรดฟอร์ด สามคนนี้ทีมชาติอังกฤษครับ เอดิสัน คาวานี่ ทีมชาติอุรุกวัย อเล็กเตเลส ทีมชาติบราซิล และวิกตอร์ ลินเดเลิฟ ทีมชาติสวีเดน รวมทั้งหมด สิบหก คนในการสู้ศึกช่วงฟีฟ่าเดย์ หวังว่าจะไม่มีใครบาดเจ็บเพิ่มเติมเข้ามา และทุกคนจะฟิตทันในอีก สอง สัปดาห์ข้างหน้า เปลี่ยนหมากเป็นคาวานี่เพิ่มดีกรีความคมในแดนหน้า พลพรรคแมนยูสู้ตายหลายๆคนตั้งคำถามเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของอองโตนี่ มักเซลช่วงปลายซีซั่นที่แล้วจนถึงฤดูกาลนี้ ถึงความสม่ำเสมอที่ยังไม่สามารถตอบโจทย์การเข้าทำในแดนหน้าได้กองหน้าชาวฝรั่งเศสทำไป สอง ประตูกับ สาม แอสซิสต์ในการแข่งขัน เจ็ด นัดทุกรายการซีซั่นปัจจุบัน แต่ดาวยิงอารมณ์ศิลปินนั้นยังไม่สามารถยิงประตูในพรีเมียร์ลีกได้เลยก่อนพักเบรกทีมชาติไป สอง ประตูที่ทำได้นั้นเกิดขึ้นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสังหารจุดโทษเกมชนะไลป์ซิกและมงตีไข่แตกเกมแพ้บาซักเซฮี จุดที่แฟนๆไม่ค่อยพอใจนะกับการเล่นของมักเซลคือการที่เขาจะมักเคลื่อนที่น้อย ไม่ค่อยขยับหาช่องรวมทั้งไม่บีบ pressing ตามผู้เล่นคนอื่นๆ ทั้งบรูโน่ เฟร์นันเดส มาคัส แรดฟอร์ด หรือแม้แต่ฮวนมาต้าที่ไม่ได้มีสปีดเร็วนัก หลายๆคนยังพยายามให้กำลังใจอองโตนี่อยู่กับผลงานที่ซัดไป ยี่สิบสาม ประตูทุกรายการซีซั่นที่ผ่านมา และยิงในพรีเมียร์ลีกไป สิบเจ็ด ประตู ซึ่งบางคนบอกว่าเขาจะเครื่องร้อนช้าหน่อย แต่เมื่อจุดติดแล้วจะวิ่งเป็นจรวดทันที แต่สถานการณ์ในฤดูกาลใหม่นั้นแตกต่างออกไป เพราะแมนยูไนเต็ดได้กองหน้าระดับพระกาฬ อย่างเอดิสันคาวานี่เข้ามาเติมเต็มภายในทีม แต่ละคนยกย่องเขาว่าเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดคนหนึ่งของยุโรปในช่วงที่ผ่านมา แม้ดาวยิงอุรุกวัยจะอายุปาเข้าไป สามสิบสาม ปีแล้ว แต่วิธีการเล่นและความเฉียบคมในการจบสกอร์นั้นยังไว้ใจได้เสมอ จากจังหวะที่เกือบจะยิงได้ในเกมกับไลป์ซิกก่อนจะถูกจับล้ำหน้าไป และมาเบิกร่องประเดิมประตูแรกในสีเสื้อปีศาจแดงเกมชนะเอเวอร์ตันด้วยท่ายิงและการจบสกอร์สุดเนียนทั้งการเอี้ยวตัวการวางเท้าและการเลือกมุมยิง แม้คาวานี่จะมีเวลาในสนามเป็นตัวสำรองทั้งหมด และส่วนใหญ่จะผ่าน หนึ่ง ชั่วโมงของเกมไปแล้ว แต่การสัมผัสบอลและการมีส่วนร่วมกับเกมนั้นเข้าตาแฟนๆและสตาฟโค้ชเป็นอย่างมาก ตั้งแต่จังหวะโฉบตัดหน้ายิงเสาแรกในเกมเชลซี แต่เฉียวเสาออกไป การเคลื่อนที่และการไล่บีบแดนหน้า การหาพื้นที่การเข้าทำจนถึงเป็นประตูปิดกล่องที่แฟนๆได้เฮในนัดล่าสุด กระแสเรียกร้องให้ส่งคาวานี่ลงเป็นตัวจริงนั้นเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ บวกกับความฟิตของเขาน่าจะเต็มที่มากขึ้นแล้ว และฟอร์มของมาร์เซลก็ไม่เป็นที่ประทับใจ วิธีการเลือกใช้คาวานี่ให้เหมาะสมนั้นลักษณะจะคล้ายๆกับฮวนมาต้า นักเตะผู้เป็นที่รักของปีศาจแดงที่อายุเข้าเลขสามเหมือนกัน คืออาจจะได้ลงเป็นตัวจริงสลับตัวสำรองหรือเล่นเต็มเกมหนึ่งนัด แล้วสลับมานั่งสำรองหนึ่งนัด เพื่อให้มีสภาพร่างกายที่สมบูรณ์ที่สุดไม่อ่อนล้าเกินไป เชื่อว่าเวลาในการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงของเอลมาทาดอร์ใกล้มาถึงแล้ว และมันจะเป็นผลดีต่อนักเตะตัวรุกในทีมทุกคน ที่จะได้ประสานงานกับกองหน้าดาวยิงที่มีประสบการณ์ระดับสูง มาพร้อมความมุ่งมั่น และความกระหายที่จะช่วยให้ทีมคว้าชัยชนะและคว้าถ้วยรางวัลให้สำเร็จ คาวานี่ให้สัมภาษณ์ถึงเหตุผลที่เลือกแมนยูเต็ดแม้จะได้รับข้อเสนอมากมายก่อนที่จะย้ายร่วมทีม ผมมีตัวเลือกเยอะมาก แม้ในตอนนั้นสถานการณ์ของโลกจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก ผมรู้สึกว่าฟุตบอลอังกฤษมีความดึงดูดมาเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ยิ่งไปกว่านั้น นี่คือสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มันยิ่งดึงดูดผมมากขึ้นไปอีก เพราะผมรู้สึกว่าผมเองยังมีความกระหายที่จะแข่งขัน ที่จะทำงานหนัก และทุ่มเทตัวเองเพื่อทีมทีมนี้ มาช่วยกันหวังเถอะว่าผมจะได้ทำหน้าที่ตามที่ได้รับเป็นตัวแทนที่ดีของสโมสร และเล่นร่วมกับเพื่อนๆทุกคน ช่วยกันพาทีมทีมนี้กลับไปสู่จุดสูงสุดอีกครั้ง นอกจากคาวานี่จะเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมแล้ว เขายังเป็นคนน่ารักในฐานะมนุษย์คนหนึ่งด้วย หลายๆคนอาจจะคิดว่ากองหน้าระดับคาวานี่จะต้องเต็มเปี่ยมไปด้วยความหรูหราให้สมฐานะ และการเป็นสตาร์ระดับโลก แต่จริงๆแล้ว เขาเป็นนักเตะที่อ่อนน้อมถ่อมตน เป็นผู้เล่นที่สมถะและมีมุมที่น่ารักอีกมากมายนอกสนาม คาวานี่ชอบใช้เวลาอยู่กับการเกษตรที่เขารัก มีความสุขกับธรรมชาติ และเลือกเดินทางด้วยรถบัส เวลากลับไปที่บ้านเกิดเมืองเซาโตประเทศอุรุกวัย โดยไม่สนว่าคนจะเยอะแค่ไหน ชื่นชอบการทำอาหารทานเองทุกครั้งที่มีโอกาสได้ทำ คาวานี่ปลุกพลังเพื่อนๆในทีมเปแอสเชตอนที่แพ้บาร์เซโลนา หกหนึ่ง ตกรอบฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก สองพันสิบหกถึงสองพันสิบเจ็ด โดยประโยคสั้นๆง่ายๆว่า Human Right ภาษาฝรั่งเศสแปลว่าความอ่อนน้อมถ่อมตน เมื่อครั้งที่ปีศาจแดงพลิกนรกบุกคว่ำเปแอสเช ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล สองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้า เอลมาทาดอร์เป็นนักเตะคนแรกที่เข้าไปร่วมแสดงความยินดีกับผู้เล่นปีศาจแดง ทั้งที่คนอื่นๆกำลังอยู่ในอารมณ์ผิดหวัง ทุกอย่างที่กล่าวมาคงบ่งบอกถึงคุณภาพของคาวานี่ทั้งในและนอกสนามได้เป็นอย่างดี หวังว่าเขาจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับปีศาจแดงเร็วๆนี้ กับผู้ชายที่เป็นดาวซัลโวสูงสุดให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงที่ สองร้อย ประตู และเป็นรองดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลให้กับทีมชาติอุรุกวัยที่ ห้าสิบ ประตู เป็นรองเพียงหลุยส์ซัวเรสเพียงคนเดียว ให้กำลังใจอองโตนี่มักเซลในการกลับคืนสู่ฟอร์ม และให้กำลังใจเอดิสันคาวานี่สำหรับโอกาสที่จะลงเป็นตัวจริง แฟนเพจและสนามคิดเห็นอย่างไรร่วมแสดงความเห็นกันครับ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงไหลและคลั่งไคล้แมนยูแต่ทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน หวังแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ
ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร คิดถึงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด คิดถึงแมนยูสู้ตาย